เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ
และนี่ก็คือต้นไม้ของเราค่ะ โอเค ในขณะที่เรากำลังแกะ น้องต้นไม้อยู่นี่นะคะ ไส้เดือนเนี่ยมาให้กำลังใจเราด้วยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Rider Journey ครับ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วง Plant พาไปนั่นเอง
ครับวันนี้เราได้สั่งต้นไม้มาใหม่นะครับ แต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นต้นอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราสั่งมาเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
และนี่ก็คือต้นไม้ของเราค่ะ อยู่นี่เองต้นไม้ของเรานะ เดี๋ยวเราก็จะมา unbox กันเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะให้ดูต้นไม้ที่สั่งมาจากร้าน Green for House เนี่ย ใน IG นะ เดี๋ยวไปตามกันนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าขนส่งเนี่ยเขามีการผิดพลาดทางเทคนิคส่งช้ากว่ากำหนดนะคะแล้วสินค้าเนี่ยหรือว่าน้องต้นไม้ของเราเนี่ยก็มาจากต่างจังหวัดด้วย ก็ ลองดูกันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือไลฟ์มากๆ สดมากๆนะ
โอ้โห
โอ้ยร้านนี้เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะ กันกระแทกด้วยนะ
ใช่
น้องขึ้นมาก่อนนะคะ 1 2 3นะ 3 ต้น นี่ก็คือต้นไม้ทั้ง 3 ต้นที่เราสั่งมานะคะ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ นี่ก็ห่อมาอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยมีบับเบิ้ลอะไรเรียบร้อย มาดูซิว่าจะแกะยากขนาดไหนนะ อุ้ย เขาดูแลต้นไม้ดีมากๆนะคะเนี่ย ห่อมาดีสุดๆไปเลย นอกจากจะห่อบับเบิ้ลแล้วนะ ยังมีห่อกระดาษด้วยนะคะ แต่ว่า ข้อแนะนำเวลาที่เรา unbox ต้นไม้เนี่ยก็คือเราอะอย่าไปฉีกนะ เดี๋ยวไปจะโดนใบน้องเขาได้นะคะ เราไม่ได้สั่งต้นไม้เนี่ยมาทางออนไลน์ครั้งแรกนะ เราสั่งมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่ดีเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของการห่อน้องมานะ มีอีกชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นให้อีกทีนะว่ามาจากร้านอะไรเขาดูแลน้องเราเป็นอย่างดีนะ อันนี้ก็คือน้องต้นแรกของเราที่ unbox มานะคะ ก็คือน้องคล้าพลอยไพลินนั่นเองนะ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเอาไว้ให้นะคะ น้องคล้าพลอยไพลินนะ น้องมีจุดเด่นก็คือเหมือนกับมีสีขาวๆแบบนี้ที่ใบ นะ โอเค มีไส้เดือนหลุดออกมาด้วยนะ <laughs> มีไส้เดือนหลุดออกมา1ตัวด้วยนะอ่ะ เราพร้อมจะไปต้นต่อไปกันหรือยังคะ
ไปครับ ต้นต่อไปกัน
นี่นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยมา unbox ต้นไม้กันในสวนนะคะ แล้วเราต้องรีบๆแกะแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกแหละตอนนี้นะ น้องคนนี้นะคะ ก็คือน้อง นางพญาคล้าทองค่ะ น้องมีจุดเด่นที่ใบที่ สีสวยแบบนี้นั่นเองนะคะ จุดเด่นของน้องเนี่ยก็คือมีสีขาวนั่นเองนะคะ ส่วนข้างหลังใบเนี่ยก็เป็นสีชมพูด้วย แล้วก็แซมด้วยสีเขียวรวมๆกันแล้วเนี่ยเหมือนภาพวาดเลย สวยมากๆใช่ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยจะมาอัปเดตนะ ว่าการเลี้ยงน้องอ่ะเป็นยังไง เราเลี้ยงประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ในขณะที่เรากำลังแกะ น้องต้นไม้อยู่นี่นะคะ ไส้เดือนเนี่ยมาให้กำลังใจเราด้วยนะ อ๋อ แสดงว่าร้านนี้นี่ก็เป็นร้านที่ใส่ใจสุขภาพนะคะเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหม
เขาเรียกว่าดินดี ดินสมบูรณ์ร้านนี้ ไม่ใช่เด็กสมบูรณ์นะ ถ้าเด็กสมบูรณ์จะเป็นซอส
เฮ้ย และนี่นะคะก็คือน้องอีกต้นหนึ่งของเราที่ทำการ unbox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน้องคล้า ให้เสียงรถไปแป๊บนึง ก็คือน้องคล้าแววมยุราของเรานั่นเองค่ะ ลักษณะใบของน้องเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับนกยูง เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะจำชื่อไม่ค่อยถูกนะ เดี๋ยวค่อยอินเสิร์ตชื่อให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับตัวหางนกยูงเลยนะคะ แล้วน้องต้นนี้เนี่ยก็มีความสวยเหมือนกับเป็นต้นไม้ปลอมนะคะ แต่ว่าน้องคือต้นไม้จริงนะ และนี่นะคะก็คือน้องๆ3ต้นที่เราทำการ unbox เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมีชื่อตระกูลว่า calathea นั่นเองนะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยว่าคล้า ต้นนี้นางพญาคล้าทอง ต้นนี้ คล้าแววมายุรา ส่วนต้นนี้ คล้าพลอยไพลินนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาอัปเดตวิธีในการเลี้ยงน้องกันค่ะ หรือว่าวิธีในการรดน้ำหรือว่าในเรื่องของแสงแดดต่อไป นอกจากน้องคล้า3ต้นนี้แล้วเนี่ยเรายังมีคล้าอยู่อีกหลายต้นเลยอยู่บนห้องของเรานะคะ ซึ่งเราเลี้ยงภายในคอนโดนั่นเอง ก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะในช่อง Rider Journey นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนในช่วง Plantพาไป บ๊ายบายค่ะ และนี่ก็คือต้นไม้ของเราค่ะ
พร้อมหนึ่ง
อ๋อ
สอง
วางดีๆ บิวไปโยนได้ไหมต้นไม้
เอาเลยเอาเลย
โอ้